สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใช้แรงงานทั้งหมดทั้งหลายนะของประเทศไทยเนาะ มื้อนี้ผมมันขอเว้าเป็นภาษาอีสานเนาะนะครับผมถนัดจังซี่ มีข่าวนะครับนะคุณรัชนกนะครับคุณรัชนกเพิ่นไป แฉประกันสังคมเนาะผมจริงๆผมก็พอฮู้ข่าวดอกแต่ว่า เลยอยากจะสอบถามเป็นอีกแนวนึงเนาะเป็นรวมนึงจริงๆเสื้อตัวนี้ว่ามันเสื้อ ประชาชนนะครับเป็นเสื้อซับในผมเลือกงานมานี่หน้ามันอยู่เลยนี่นะครับ ก็เลย อยากจะ สมทบนะครับสมทบในฐานะผู้ประกันตนผู้หนึ่งเนาะนะครับในฐานะผู้ประกันตนผู้หนึ่งนะครับ อยากจะ สอบถามเหมือนกันแหละว่า มันเป็นหยังกระดอกกระเดียเนี่ย สำนักงานประกันสังคมมัน ของเมืองไทยของบ้านเฮาเนาะสำหรับ ผู้ เป็นเบื้องหลังเป็นแกนนำเป็นหลักประกันของผู้ประกันตนนะครับผู้ใช้แรงงานเนาะเป็นผู้ที่ เป็นส่วนกำลัง ส่วนหนึ่งอ่ะส่วนหลักของประเทศชาติเนาะครับผู้ใช้แรงงานเนาะ นะครับทั้งผู้ประกอบการ นะครับบริษัทเนี่ยเพิ่นก็สมทบเข้าไปเนาะของเงินของผู้ประกันตนเพิ่นก็เข้าไป นะมันก็บ่น้อยเนาะเงินปีหนึ่งปีหนึ่งนะครับผมก็อยากสอบถามกันว่า แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเงินหลายๆเนี่ยเพิ่นเอาไปเฮ็ดอิหยังเพิ่นเอาไปใช้หยังหลายแน่นะครับ ในการประชุมเนี่ยจะสอบถามเหมือนกันนะ จังเรื่องแรกนะครับเรื่องเอาไปเฮ็ดปฏิทินเนี่ย เฮ็ดปฏิทินเนี่ยผมบ่ว่าหยังดอกแต่ว่าอันว่า70ล้านเนี่ยนะครับก็อาศัยได้ไปบ่เป็นหยังดอกครับแต่ว่าก็ลองมาอันพวกอันคณะกรรมการเนาะบอร์ดใหญ่ๆทั้งบอร์ดน้อยบอร์ด บริหารอิหยังนั่นแหละก็อยากให้รู้จักว่า ไปศึกษาดูงานของต่างประเทศพุ่นเด้ <laughs> ภาษาปฏิทินซื่อๆเนี่ยนะครับผมก็อยากรู้จักกันว่าโอ้บินไปเฮ็ดศึกษาดูงานของต่างประเทศพุ่นเด้จักว่าเฮ็ดงานหยังแหละนะครับบ้านเฮาแต่ว่า ไปเบิ่งงานต่างประเทศนี่ กลับมาก็ ผมก็บ่ได้เฮ็ดหยังเดะล่ะ นะครับก็คือเก่าหั่นล่ะครับอันมีหยังเปลี่ยนแหน่มีบ่มีหยังเปลี่ยนเด้ นะครับบ่มีหยังเปลี่ยนนะครับการบริหารจัดการเงินทุนอยู่ในหั้นก็คือเก่านะครับ ว่าสิมาเพิ่มสวัสดิการอิหยังให้ผู้ประกันตนเนี่ยก็บ่มีเด้บ่มีนะครับบ่มีเนาะ นะครับไปบินไปเบิ่งงานฮอดต่างประเทศพุ่นเด้ไปอยู่ไปกินนะครับอันนี้ก็เป็นงานของเพิ่นเนาะแต่ว่าผมก็บ่เห็นนั่นแนวที่ไปเรียนมาแล้ว มาพัฒนามาปรับปรุงให้มันดีขึ้นไงของประกันสังคมอะนะครับ การเฮ็ด ย้อนกลับขึ้นมาหน่อยนึง การเฮ็ดอัน ปฏิทินนี่ก็ดีอยู่ นะครับดีอยู่เด้ นะครับระบบไอ้มีมาตรา30 33 39 40อิหยังกับเพิ่นนั่นแหละนะครับผมก็ เข้าใจแหละว่าดีนะครับบางทีนี่ตอนนี้นะครับบ่ต้องห่วงดอกครับ บ่ต้องห่วงดอก คือเฮ็ดก็ดีกันแต่ว่าบ่ต้องไปห่วงว่าเพิ่นต้องมีประกันเนาะ ไปเบิ่งไป เคยไปศึกษาเบิ่งบ่ครับ เจ้าหน้าที่ประกันสังคมอยู่ต่างจังหวัดอะ ผมเห็นอะ บ่มีเด้นะครับ ผมไปเบิ่งเลยแต่ละบ้านนี่บ่มีเด้ครับ ประกันสังคม ปฏิทินประกันสังคมนี่บ่มีเลย น้อยครับ บ่ถึงเปอร์เซ็นต์ 2 เปอร์เซ็นต์สำหรับผู้ประกันตนนะครับ ส่วนหลายนี่สิเป็นปฏิทินนั่น อิหยังก็คือครับ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ผู้ประกันตน ปฏิทิน ง่วนเชียง อาเจ็ก อาม่า ผงชูรสนะครับ มอนเสียปุ๋ย ธนาคาร หมู่นั้นเด้นะครับ ส่วนหลายสิเป็นอันนั้นนะครับ เป็นทางนั้นเนาะ แล้วก็ปฏิทินจีนเนาะ เพิ่นเอาไว้แต่เบิ่ง <laughs> หยัง เบิ่งดวง เบิ่งเสี่ยงโชค แรมขึ้นข้าง แรมข้างหยังครับ ของประกันสังคมบ่มีดอกนะครับ น้อย น้อยอีหลีครับ บ่แม่นน้อยอีหลี แล้วเป็นการลงทุนที่แบบคล้ายๆ กับว่านะครับเนาะ อยู่โรงงานผมเหมือนกันเด้ อยู่บริษัทผมนี่ครับ บริษัทผมนี่พนักงานนี่ 3-4 พันคน เพิ่นเอามาแจกปฏิทินนี่ อู้ เพิ่นเอามาเป็นรถตู้เพิ่นเด้นะครับ รถตู้ทั้งตั้งโต๊ะทั้งหยัง อันนี้ก็ดีครับ แต่ว่าที่มีอันพ่อแม่ ไอ้พี่น้องอันผู้เฮ็ดงานนำกันอยู่บริษัทผมน่ะ เพิ่นสิเอาไปอยู่ดอกประมาณจัก เอาไปแจกนะครับ เอาไปแจก แต่ว่าหมู่เหลือก็ประมาณครึ่งหมดเด้ เพิ่นบ่ใคร่เอาไปดอก เพิ่นเบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้นะครับ อยากเบิ่งว่าเวลาเท่าใด วันที่ใด เพิ่นเปิดโทรศัพท์ปุ๊บ อยู่นำเพิ่นหมดเลย ทุกอย่าง ทุกสิ่งอย่างในโทรศัพท์ ก็ให้ลองไปศึกษาเบิ่งเด้อครับเด้อ มันใช้เงินนั่น ประหยัด ประหยัดแหน่ก็ได้ดอก ผมย้านเงินบำนาญผมสิบ่ได้ใช้นั่นนะ แบบว่ามีแต่ขยับไปขยับไปเนาะ เงินสิหมดว่าซั่น บ่จ่ายนะ ย้านหม่องนี้แหละนะครับ อันที่สองเนาะ อันที่สอง หัวข้อที่สองนะครับ ขอเว้าจักหน่อยเนี่ย อันแอปอิหยังเพิ่นน่ะนะ แอป SSO อิหยังอะนะครับ เดี๋ยวก็เข้าได้ เดี๋ยวก็เข้าบ่ได้นะครับ SSO ใช้เงิน 850 ล้านพู้นเด้นะครับ อู้ สุดยอดนะครับ เงินนี่ 810 ล้านนี่ ผู้ประกันตนประมาณ 20 ปลายล้านคนนี่แหละ สามารถใช้ได้เด้นะครับ แต่ว่าลางเทื่อนี่ ตะกี้นี่ผมเคยเปิดเข้าไปนี่ ใช้ได้ตั้งแต่เวลาราชการพะนะ เวลาราชการนี่ โอ้โห ครับ แล้วเวลามาใช้พร้อมกันนี่ มันลำบากนะครับเนาะ เข้าได้แหน่ เข้าบ่ได้แหน่นะครับ ค้างแหน่นะครับ ลางเทื่อก็เข้าได้ ลางเทื่อก็เข้าบ่ได้ จักเป็นหยังนะครับ งบ 850 ล้านนี่ ลองพิจารณาเบิ่งดีๆ เด้อครับเด้อ นะครับ เงินของอันผู้ประกันตนนี่นะครับ มันก็บ่แม่นน้อยเนาะ เดือนแต่ละเดือนนะครับ ผู้บริษัทก็จ่ายให้ สมทบให้ ผู้ประกันตนก็จ่ายให้ คนละปีหนึ่ง ปีหนึ่งนี่ ปีละหมื่นนะครับ ปีละหมื่นกว่าบาทนะครับ ปีละหมื่นกว่าบาทก็โอเคล่ะครับ ผมเข้าใจว่ามันแบ่งไปหลายๆ อย่างเนาะนะครับ แบ่งไปใช้หลายๆ อย่างนะครับ ห้าหกอย่างนะ แบ่งเอาปันพูดออกไปเนาะ แต่ว่าก็อยากให้พิจารณาเบิ่งนะครับ ดูความเหมาะสมนะครับ บ่ได้ว่าหยังดอก เอาไปบริหารจัดการน่ะดีคือกัน แต่ว่าก็ดูความเหมาะสมนะครับเนาะ เบิ่งความเหมาะสมแล้วก็ประโยชน์สูงสุดของผู้ประกันตนน่ะนะครับ ผู้ที่จ่ายเงินไปนะครับ มันก็บ่ได้มีผมผู้เดียวดอก แต่ว่ามันก็คิดว่าเกือบทุกคนนั่นแหละ ผู้ใช้แรงงานครับเนาะ นะครับ จักหน่อยก็สิว่าเอาเงิน ของกันคนประเทศเพื่อนบ้านเอามาเข้าอีกก็สิยากอีกครับ หลายกว่าเก่าอีกบัดนี้ โอ้ย สบายเลยครับ เงินเข้ามานี่มันสิบ่น้อยนะครับ อนาคตผมคิดว่าเอาแท้ๆ เพราะว่ามันเป็นเงินเขาเนาะ อีกอย่างนะครับ การไปดูงาน ไปศึกษางานเนี่ยครับ ก็บริษัทแต่ละองค์กร แต่ละสถานประกอบการก็มีกันแหละครับ มีกันนะ แต่ว่าบัดนี้คันไปก็ให้มันใช้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ใช้ประโยชน์สูงสุดก็คือ เอาง่ายๆ คือจั่งเฮาไปร่ำไปเรียนนั่นแหละ <laughs> มันก็มีงบมีหยังให้เนาะนะครับ เอาง่ายๆ ก็คือเข้าใจแบบบ้านๆ เฮาแหละ แบบพี่น้องเฮาแบบบ้านๆ ว่า เจ้าไปอบรมอะ ก็คือไปอบรมอะ ไปฝึกไปเรียนนั่นแหละนะ ไปฝึกไปเรียน ไปลองเบิ่งว่าไปเรียนว่าเอาจั่งใดครับ มันเกี่ยวกับการสังคมเนี่ย มันมีประโยชน์กับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ผู้ประกันตนขนาดใด แนวใดทางใดแน่เนี่ยนะครับ เงินที่เอาเข้าไปเนี่ยไปบริหารจัดการจั่งใดที่มันจะงอกเงย มันเป็นทุนเป็นกำไรขึ้นมาจั่งซี้ก็ได้นะครับเนาะ นอกจากที่ใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลอิหยังแล้วจั่งซี้นะครับเนาะ อันนี้ก็เห็นนำนะครับ แต่ว่าบ่แม่นเห็นนำเด้ ก็ลองเบิ่งนะครับ ก็บ่ไปเจาะจงลึกปานใดก็ได้ดอกนะครับ ผมก็อยากฮู้คือกันนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ การประชุม การสัมมนาอิหยังซี้นะครับ ผมก็อยากให้มีการบันทึกภาพ บันทึกวิดีโอการประชุมเนี่ยครับ มันบ่แม่นความลับหรอกนะครับ ผู้ประกันตนเขาก็อยากฮู้ว่าเอาเงินเขาเจ้าไปเฮ็ดอิหยังแหน่ ถ้ามันเป็นความลับนะครับ งบประมาณเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องดีนะครับ มันบ่มีความลับนะเนาะ มันบ่ได้เป็นบริษัทแบบแข่งขันกันนะครับ มันเป็นบริษัทแข่งขันกันเด้นะครับ มันเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกันตนทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะได้ฮู้จักว่าพวกเจ้าเนี่ยนะครับ พวกเจ้านาย พวกบอร์ดนี่เพิ่นเอาเรื่องหยังไปเว้ากันจั่งซี้นะ เพิ่นอยากฮู้คือกันนะครับเนาะ ผู้ประกันตนเพิ่นก็อยากฮู้ว่าพวกเจ้านี่นะครับ เอาเงินนี่ที่พวกประกันตนเนี่ย กลุ่มผู้ประกันตนนี่ไปจ่ายไปเนี่ย เอาไปบริหารจัดการหยังนะครับ ก็อยากฮู้เนาะ เอาง่ายอยากฮู้แหละ เอาเงินไปเฮ็ดหยังแหน่ ก็บ่แม่นว่าสิบ่ห้ามดอก แต่ว่าก็อยากฮู้นำนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะครับ มันก็จะได้ฮู้สถานะว่าเป็นจั่งใด ตอนเนี้ยองค์กรเพิ่นพัฒนาเงินเฮาไปจั่งใดนะครับ มีลู่ทางจั่งใดเนาะนะครับ ก็จริงๆ แล้วก็บ่ได้ห้ามดอก แต่ว่าก็อยากให้มันเปิดเผยแหน่จักหน่อยนะครับ คันเฮ็ดดี เฮ็ดใช้เงินคุ้มค่าเนี่ย พวกผมก็อยากให้ใช้เด้ อยาก โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เลยครับ โอ้ย ดีเนาะ เพิ่นเอาเงินเฮาไปเฮ็ดนั่นนี่ เฮ็ดเพื่อเฮา เฮ็ดผู้ใช้แรงงานนะครับ ผู้ประกันตนนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งครับ สำคัญเลย สำคัญมากๆ เลยสำหรับผู้ประกันตนนะครับ สำคัญอีหลีนะครับ อยากจะให้เปลี่ยนข้อบังคับใหม่ หรือว่าเปลี่ยนเงื่อนไขแหน่ใหม่แหน่ครับ เช่น ต้องไปโรงพยาบาลนั่น ต้องไปโรงพยาบาลนั่นอยู่ใกล้ไอ้ผู้ประกันตนเท่านั้นน่ะ ถึงจะรักษา บ่ซั้นเจ้าต้องจ่ายก่อนจั่งซี้นะครับ ผมว่ามันก็สิบังคับ เป็นการเชิงบังคับ ลางเที่ยลางคนนี่อยู่ไกลหม่องพักจั่งซี้นะครับ 30 โล 20 โลจั่งซี้ ขี่มอไซค์ไปเป็นไข้นะ ต้องไปนะ เป็นไข้ต้องไปนะ คันบ่ emergency แบบฉุกเฉิน คอขาดบาดตายนี่เพิ่นก็บ่รักษาจั่งซี้นะ นะครับ ขี่มอไซค์ไปบ่มีรถยนต์นะครับ แม่นรถยนต์ก็ล้าเนาะ 15 20 โล 30 โลนะ นะครับ เปิดเป็นโรงพยาบาล เปิดเป็นสถาบัน สถานศึกษา สถานรักษาสำรองได้บ่ จักอันที่ 1 อันที่ 2 อันที่ 3 ให้เขาเจ้ามีหมายเลข 1 2 3 สำรองซี้นะครับ แบบว่าคันอยู่ไกลไปบ่ได้ก็ไปสำรองอยู่ใกล้ๆเนี่ย พอได้บ่นะครับ ผมว่ามันก็บ่ได้หยังนะ มันก็สิจ่ายคือกันนั่นแหละ คงบ่เกินกันดอกนะครับ เปิดโอกาสนะครับ เปิดโอกาสให้ผู้ประกันตนได้บ่นะครับเนาะ ก็เป็นหมายเลข 1 หมายเลขสำรองนะครับ หมายเลข 3 หมายเลข บางคนผู้ประกันตนอยู่ต่างจังหวัดเด้นะครับ อยู่ต่างจังหวัด อันนี้ก็ไปเป็นไข้เป็นหยังอยู่ต่างจังหวัดสิไปจั่งใด แม่ม ผมอยู่ชลบุรี ผมก็สิขี่รถจากสารคามพู้นแหละ มันบ่ฉุกเฉินเนาะ ขี่รถจากสารคามมาชลบุรีนะครับ มันก็สิบ่โหดร้ายปานนั้นดอกนะครับ แต่ว่าก็อยากให้อยู่ใกล้ๆสถาบันสถานประกอบการของเจ้าของเนี่ย จัก 5 โล 10 โลจั่งซี้ มันก็พอไปได้นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ผมอยากให้เปิดแหน่ เปิดเงื่อนไขนะครับ อันที่สอง เรื่องการรักษาพยาบาลนี่แหละนะครับ ผมก็แปลกใจเลย ปีหนึ่งนี่นะครับ ปีหนึ่งนี่ค่ารักษาฟันนี่ 900 นี่นะ เพิ่มขึ้นอีกจักหน่อยได้บ่นะ เพิ่มอีกจักหน่อยได้บ่ครับ ปีหนึ่งนี่มันบ่พอได้ 900 นี่นะครับ อันแนวมันแพงนี่ให้น้อยหน่อย แต่ว่าแนวบ่แพงนี่บ่จำกัดนะ คนเป็นหนึ่งเป็นไข้นี่ เป็นไข้นี่บ่ไปรักษาเด้ แต่ว่าคันปวดแข้ว ขูดหินปูนเนี่ย 900 ปีหนึ่งบ่พอดอกครับ บ่พอดอกนะครับ บ่พอดอก ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับว่าเพิ่มขึ้นอีกจักหน่อยได้บ่นะครับ จะเพิ่มทางใดดึงทางไหนมาใส่สัดส่วนก็ลองเบิ่งแล้วกันนะครับ ก็จริงๆแล้วก็บ่ได้ไปว่าอิหยังเพิ่นนะครับ สถาบันไอ้ขององค์กรประกันสังคมอะเนาะนะครับ มันก็เป็นขององค์กรของผู้ใช้แรงงานนะครับ ก็เลยผมก็จั่งซั้นล่ะนะครับ ก็ฝากให้ไปพิจารณาเบิ่งแหน่ครับ ไอ้หนึ่งแรงของผู้ใช้แรงงานผู้น้อยๆผู้หนึ่งนะครับ ผู้น้อยๆผู้หนึ่ง อันนี้จากใจนะครับ นี่จากใจ บ่ได้มีอคติอิหยังเลยนะครับ ก็คืออยากจะสอบถาม มันก็อยากฮู้กันนั่นแหละ ผมก็ติดตามตลอดนะครับ ติดตามตลอด เพราะว่าผมก็เป็นผู้ใช้แรงงานเนาะ ผมก็เฮ็ดงานมาปีนี้ก็ มันก็อยู่ 27 ปีแล้วนะครับ อีกบ่ 15 ปีหรือ 10 ปีนี่ก็สิได้รับเงินบำนาญนะครับ รับเงินบำนาญแล้วนะครับ ก็อยากฮู้ อยากศึกษา อยากติดตามเนาะว่าเป็นจั่งใด ไป อนาคตสิเป็นจั่งใด ได้ยินข่าวว่าอีกประมาณ 3 ปีเนี่ยนะครับ แต่ละเว้นแต่ละ 2-3 ปีเนี่ยเพิ่นสิเพิ่มไอ้เงินสมทบผู้ประกันตนอีกขึ้นอีกนะครับ ก็อันนี้ก็มองหลายๆ ทางเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีพร้อม เรื่องจั่งใดพร้อมก็เดี๋ยวถ้าฟังเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ อันนี้ก็ขอฝากนะครับ ขอฝากไปพิจารณาเบิ่งแหน่เด้อครับเด้อ จากมดตาน้อยนะครับ ผู้ใช้แรงงานมาตรา 33 นะครับ มาตรา 33 ก็คันเฮ็ดเว้าอิหยังบ่ถูกหูเจ้านายก็ฝากขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ อันนี้ก็เป็นแรงงานน้อยๆ นะครับ ของผู้ประกันตนผู้หนึ่งนะครับ เฮ็ดงานอยู่ชลบุรี อันนี้ใส่เสื้อสีส้มนี่ขอโทษหลายๆ ครับ บ่แม่นอันนี้เป็นเสื้อตามในผมแต่ใด ผมใส่เสื้อตามมื้อนะครับ มื้อนี้มื้อเว้านี่เป็นวันพฤหัสนะครับ จันทร์ใส่สีเหลืองนะครับ ซับในสีเหลือง ผมสิใส่เป็นสีนะครับ จริงๆ บ่ได้หยังดอกครับ อันนี้ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณเนาะสำหรับการติดตามนะครับ รับฟังเนาะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ